สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าทำไมผักงามโตไวจัง นี่สิ่งที่ผมใส่คือใส่นี่นะครับอะมิโนฮิวมิกของโกยาวนะทุกคนนะ ก็ใส่นะครับ อันนี้เป็นผักเป็นอินทรีย์นะทุกคนนะ อะมิโน โกยาวช่วยบำรุงนะครับรากบำรุงใบนะของเขานะครับเต่งรากนะครับแต่กอนะครับ เนี่ยก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ ใส่อาทิตย์ละ ครั้งนะครับจะใส่แต่แต่ใส่ทีละน้อยนะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีสารอาหารครบครันเลยนะทุกคนนะถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะงามเกินไปมันงามเกินไปแล้วทีนี้พวกแมลงก็จะมาลงนะครับ พอแมลงมาลงมันก็จะเป็นใบมันก็ไม่สวยมันกินใบนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีทุกคนก็เห็นเนี่ยมันจะมีรอยแมลงกัดกินใบกันอยู่นะครับ ความแตกต่างนะครับระหว่างสองแปลงนะครับ เมื่อกี้เป็นแปลงที่ใส่อะมิโนฮิวมิกเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ใส่เรื่อยๆนะครับ แต่แปลงเนี้ยไม่ได้ใส่นะทุกคนนะก็จะดูความแตกต่างเขานะครับนี่ผมก็จะมาใส่นะครับหว่านไปเลยครับทุกคน เพื่อให้เขาจะได้เจริญเติบโตทันกันนะครับ ทีละน้อยนะทุกคนนะใส่น้อยๆแต่ว่าใส่บ่อยๆก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ก็ใส่บางๆนะครับ แล้วใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับทุกคนอะมิโนฮิวมิกนะครับในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ